อัปเดตกันต่อค่ะต่อไปค่ะ ช่วงนี้เนี่ยภาพยนตร์เกาหลีตีตลาดไปทั่วโลกเลยนะคะ จนล่าสุดค่ะ Warner Brothers Pictures มีแผนที่จะสร้างภาพยนตร์เกาหลีแล้วด้วยค่ะ ความโด่งดังของภาพยนตร์เกาหลีตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางไปทั่วโลกค่ะ มีทั้งดาราและก็ผู้กำกับชื่อดังที่ทำงานในระดับอินเตอร์มากมายเลยนะคะ ซึ่งเหตุนี้เองค่ะทำให้ผู้บริหารแห่ง Warner Brothers Pictures สตูดิโอยักษ์ใหญ่แห่งฮอลลีวูดคิดอยากจะลงทุนสร้างภาพยนตร์เกาหลีบ้างค่ะ ซึ่งข่าวนี้นะคะเปิดเผยจากทางจุนโอค่ะ ผู้บริหาร Senior Vice President for Business Affairs ของ Studio Warner นะคะในงาน International Content Conference ค่ะ งานแลกเปลี่ยนความร่วมมือระหว่างสื่อ ซึ่งจัดโดยกระทรวงวัฒนธรรมเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ โดยทางจุนโอนะคะก็บอกว่าสตูดิโอได้ไปลงทุนทำ production ค่ะ และสตูดิโอสร้างหนังเอาไว้หลายประเทศแล้ว ทั้งเยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น และต่อจากนี้ก็กำลังจะมองตลาดใหม่เอาไว้ที่ประเทศจีนและเกาหลีด้วยค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ Warner Brothers นั้นลงทุนสร้างหนังในประเทศต่างๆนะคะ ก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีวิสัยทัศน์ก้าวไกลตามเทรนด์กระแสฮิตของโลกค่ะ และในช่วงระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา อุตสาหกรรมภาพยนตร์เกาหลีก็เติบโตขึ้นมาก เห็นได้ชัดจากรายได้ภาพยนตร์ฮอลลีวูดในเกาหลีนะคะ ที่ปกติแล้วเนี่ยจะมีส่วนแบ่งตลาดในเกาหลีถึง 60%แต่ตอนนี้ภาพยนตร์เกาหลีกลับทำรายได้แซงหน้ามาเป็น 60%และฮอลลีวูดตกไปเป็น 40%ค่ะ อีกทั้งหนังเกาหลียังขายในประเทศเอเชียโดยเฉพาะประเทศจีนนะคะ ทาง Warner Brothers จึงเห็นว่าควรจะหันมาให้การสนับสนุนการสร้างภาพยนตร์เกาหลี และผลักดันให้เป็น1ใน 10 แหล่งอุตสาหกรรมภาพยนตร์สำคัญของโลกต่อไปด้วยค่ะ
늦기 전에 밖에 좀 나가봐야겠다.
เรียกได้ว่าเป็นการร่วมมือกันที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวค่ะพี่ออน
ใช่แล้วนะโอ้โหกระแสเกาหลีนี่ฉุดไม่อยู่จริงๆเลยทีเดียว
มาแรงมากๆเลยละค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วกลับมานะคะสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ Insight Round Up ค่ะ